สวัสดีค่ะ นางสาวศรัณย์ธร จรัสจิตเจริญค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเครือข่าย LAN หรือ LAN ที่ย่อมาจาก Local Area Network คือระบบเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในระยะใกล้ เช่น ในอาคารเดียวกัน โดยมักใช้สายแลนเป็นสื่อกลาง ความเร็วอยู่ระหว่าง 1-100 Mbps ขึ้นอยู่กับชนิดของสาย เทคนิคการส่งสัญญาณ และอุปกรณ์ที่ใช้ รูปแบบของ LAN มี 3 หลักๆ 1. บัส ต่อคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง บนสายเส้นเดียวที่ใช้ T-Commutator และ Commutator ถ้าสายขาดระบบจะหยุดทำงาน 2. Star ต่อแบบรวมศูนย์ผ่าน Hub หรือสวิตช์ หากเครื่องใดสายขาด ระบบจะยังทำงานได้ ยกเว้น Hub และสวิตช์เสีย 3. Ring ส่งข้อมูลแบบวนตามลำดับโดยใช้โทเค็น เครื่องอื่นต้องรอต่อจนกว่าส่งข้อมูลเสร็จ ข้อดีของ LAN ใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ เช่น เครื่องพิมพ์ ประหยัดค่าใช้จ่าย ส่งข้อมูลเร็ว รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ข้อเสียของ LAN หากสายขาดอาจจะทำให้ระบบเครือข่ายใช้งานไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของโทเค็นนะครับผม โทเค็นเป็นแพ็คเกอร์ของข้อมูลที่เดินทางไปรอบเครือข่ายแบบโทเค็นครับ เดินทางวนไปตามโหนดต่างๆครับ บนเครือข่ายเพื่อที่จะโหนดที่ต้องการของข้อมูลฝากข้อมูลไปยังโหนดผู้รับครับผม การส่งโทเค็นไปยังแบบไกลควบคุมทางการรับข้อมูลส่งเพื่อไม่ให้การชนกันของเฟรมครับผม ข้อมูลที่โทเค็นมีนะครับ ลักษณะเป็นเฟรมขนาดเล็กๆนะครับผม ที่ถูกส่งไปยังสถานีต่างๆครับ ในลักษณะเวียนไปตามลำดับที่ได้ออกแบบไว้ครับผม สถานีใดที่ได้รับโทเค็นนะครับ มีสิทธิ์ในการส่งข้อมูล1เฟรมครับผม เริ่มมากกว่า1เฟรมครับ จนกว่าข้อมูลที่ส่งนั้นจะหมดครับ จากนั้นจะปล่อยโทเค็นในสถานีอื่นที่อยู่ถัดไปครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเมโท คธ203นะครับ วันนี้จะมาบอกความหมายที่เกี่ยวกับเครือข่าย FDDI นะครับ FDDI เรียกอีกชื่อเต็มว่า Fiber Distributed Data Interface คือหน่วยงาน ANIS ได้ทำการกำหนดโปรโตคอลที่ใช้งานบนเครือข่ายท้องถิ่นโดยมีการควบคุมแบบโทเคนลิงด้วยการส่งข้อมูลที่ความเร็วถึง 100 เมกะบิตต่อวินาที บนสายเคเบิลใยแก้วนำแสง กลไกการส่งข้อมูลบนเครือข่าย FDDI จะใช้ Token Passing เช่นเดียวกับ IBM Token Ring แต่ FDDI จะทำงานด้วยความเร็วที่สูงกว่า ประกอบกับเครือข่าย FDDI ยังสามารถที่จะออกแบบเพื่อรองรับในความเสียหายของระบบได้ดี ด้วยการเพิ่มวงแหวนในระบบเครือข่ายอีก รวมเป็นสองวงแหวนด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยวงแหวนปฐมภูมิและวงแหวนทุติยภูมิ วงแหวนปฐมภูมิ Primary Ring คือวงแหวนหลักด้านนอก ซึ่งใช้เป็นสายส่งข้อมูลหลักภายในระบบเครือข่าย โดยรหัสโทเค็นจะวิ่งวงแหวนวงรอบวงแหวนทิศทางใดทิศทางหนึ่ง วงแหวนทุติยภูมิ Secondary คือวงแหวนสำรองที่อยู่ด้านในสุด โทเค็นที่จะอยู่ในวงแหวนด้านในจะวิ่งในทิศทางตรงกันข้ามกับวงแหวนด้านนอก โดยวงแหวนทุติยภูมิจะถูกใช้งานก็ต่อเมื่อวงแหวนปฐมภูมิเกิดปัญหาเท่านั้น เช่น สายเคเบิลวงแหวนในปฐมภูมิเกิดการขาด และเมื่อเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น วงจรภายในวงแหวนทุติยภูมิก็จะเริ่มทำงานทันที ด้วยการเชื่อมต่อเข้ากับวงแหวนปฐมภูมิ ทำให้สามารถประคับประคองระบบให้ยังคงสามารถทำงานต่อไปได้ โดยโทเค็นเองก็ ก็ยังสามารถวิ่งภายในรอบวงแหวนได้เช่นเดิม ทำให้เครือข่ายสามารถดำเนินการได้ตามปกติ ขอบคุณครับ
จะมาอธิบายเกี่ยวกับเครือข่าย ATM เครือข่าย ATM คือ ระบบสื่อสารข้อมูลเร็วสูงที่ใช้รูปแบบการส่งข้อมูลแพ็กเกจ แตกต่างจากระบบทั่วไปตรงที่ใช้แพ็กเกจคงที่เรียกว่าเซลล์ ซึ่งมีขนาด 53 ไบต์ ลักษณะเด่นของ ATM เป็นระบบ Connection Oriented ต้องสร้างการเชื่อมต่อก่อนส่ง มี QoS กำหนดคุณภาพการส่งล่วงหน้า ใช้ส่งข้อมูลทุกรูปแบบ เช่น เสียง ข้อมูล และวิดีโอ ใช้งานได้ทั้งในเครือข่ายระยะใกล้หรือระยะไกล รองรับความเร็วสูงตั้งแต่ 1 เมกะบิต ถึงระดับกิกะบิตต่อวินาที เป็นมาตรฐานกลางอุปกรณ์ต่างยี่ห้อสามารถทำงานร่วมกันได้ ข้อดี ATM เป็นมาตรฐานกลางที่อุปกรณ์ต่างชนิดใช้งานร่วมกันได้ รวมการส่งข้อมูล WAN และ LAN เข้าในระบบเดียว รองรับข้อมูลหลายรูปแบบในเครือข่ายเดียว ความเร็วสูงมาก รับประกันคุณภาพและส่งตามลักษณะของข้อมูล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุทัศนี ปาจันทึก เลขที่ 17 วันนี้จะมาพูดเครือข่ายแลนเสมือน VLAN คืออะไร VLAN เครือข่ายพื้นที่เสมือน คือการแบ่งเครือข่ายกายภาพออกเป็นเครือข่ายย่อยแบบเสมือน โดยอุปกรณ์ใน VLAN เดียวกัน สามารถสื่อสารกันได้แม้อยู่ต่างที่กัน ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัย ความยืดหยุ่น และประสิทธิภาพของเครือข่าย ประเภทของ VLAN VLAN แบบคงที่ กำหนดอุปกรณ์เข้าสู่ VLAN ตามพอร์ตของสวิตช์ ต้องกำหนดค่าพอร์ตด้วยตัวเอง VLAN แบบไดนามิก จัดกลุ่มอุปกรณ์โดยอิงจากผู้ใช้หรือทรัพยากรที่เข้าถึง ใช้เซิร์ฟเวอร์ VMPS จัดการกำหนดค่าอัตโนมัติ VLAN ทำงานอย่างไร อุปกรณ์ใน VLAN จะถูกกำหนดด้วย VLAN ID การสื่อสารข้าม VLAN ต้องผ่านเราเตอร์ การย้ายอุปกรณ์ไปยัง VLAN อื่นต้องทำผ่านซอฟต์แวร์จัดการเครือข่าย ประโยชน์ของ VLAN เพิ่มประสิทธิภาพเครือข่าย ลด broadcast ลดภาระ CPU เพิ่มความปลอดภัย แยกข้อมูลสำคัญจากผู้ใช้ทั่วไป ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเครือข่ายได้ง่าย จัดการง่ายขึ้น ช่วยให้การบริหารเครือข่ายมีประสิทธิภาพ ปรับขนาดได้ดี รองรับการขยายตัวขององค์กร ประหยัดต้นทุน ใช้โครงสร้างกายภาพเดียวได้หลายเครือข่าย ขอบคุณค่ะ